เฮ้ครั้งนี้มันครั้งหนึ่งที่เราได้เป็น heavy โอ้กระตุกกระตุกอืม เราได้อาวุธแค่สองอย่างแต่เรามีแซนด์วิชนะครับ
Fight to the death.
เอ้ ยต่อยมาต่อยมาแบบต่อยมาแบบต่อยหมดทุกอย่างอ่ะสุดยอดมากเลยนะครับดู ท่านผู้ชมนะครับเอ่อถ้าใครผ่านทะลุนี้ได้ ตอนผมเคยโดนแล้วมันระเบิด ใช่ไหม เอ้ยเจอเด็กนี้มันจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคย ก็ ไม่ ได้ บอก ฉัน แต่
We make good team.
ความเท่แล้ว
I fell in the water.
ฉันแล้วเมื่อเธออยู่เมืองไทยอะไรดี อืมอืมเออเออ เซฮัลโหลเออเออเออ
You were always a disappointment.
เรายอมเสียสละชีพเพื่อชาติ คลิปนี้เราก็จะไม่ตัดต่อ เป็น heavy ได้ด้วยนะแล้วใครเป็น heavy บ้างเนี่ยผมเลิกมึงเลยอยู่ข้างในนั่นเลยเราอยู่ เราขอไปดูฝ่ายฟ้าบ้างดีกว่า เออเอ้ยไฟฟ้าอยู่ไหนไฟฟ้าเอ้ยไฟฟ้าไฟฟ้าเออไปใช้ไอเทมดี เออหมดไอเทมอยู่นะ เอิมเหมือนนายมีของในตัวอืมหน้ากากอือหือ เดี๋ยวเราขอไปดูของมันดีกว่า ของของทนายที่ยอดเยี่ยมที่สุด เนี่ยผมอยากได้ปืน ปืนแบบคนที่เขาได้เลยแก มันเหมือนจะดีที่สุดเลยนะ เห็นเขาใช้กันหลายครั้ง ที่ที่ปืนแบบพวกเนี้ยมัน ไม่มีเหรอถามจริงเดี๋ยว เอ๋ อยากโอ้อยากได้ชุดมันเท่ดีอ่ะ ชุดอย่างเท่ อืม ดูดู ชุดเครื่องแต่งกายอืม อู้อยากได้อยากได้ ดูดิ อย่างหล่อ อุ้ย เหลือลายเดียว ตายแน่สบาย เพราะ ถ้าคุณดูด้านหลังดีๆแล้วคุณจะตาย อ่าพอดีนี่ผมอืมอยากได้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 แค่สองอันนะ แล้วก็ ไอ้ยะ อืม นี่เราอยากได้ไอ้อันนั้นนั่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 น
โอ้ แอปเปิ้ล
เออ
โทษทีแบตหมด
ตายครับเขาตายตายถูกดักหน้าดักหลังอืมอืม อืม อืม แบตเขาใกล้หมดแล้วอืม ไม่ใช่แล้วคุณนี่ดูถูกมากเลย ตายตายสปายไม่ กลายเป็นตัวแหละ อีกฝ่ายหนึ่งที่สเกล ไม่ใช่สเกล
คุณคงจะ
อือ
โอ้สาย
เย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  เย่
ทีหน้านานไปหน่อยแบตหมดคือ
เย่ เย่ ไม่
ดานเย้
เราก็ขอตัดต่อแป๊บ